สาส์นจากอัครทูตสวรรค์มิคาเอล เราไม่ใช่ซ้าย ไม่ใช่ขวา แต่เรากำลังทะยานขึ้น The Rising การอัญเชิญ ในห้วงเวลาแห่งรอยต่อของยุคสมัยนี้ ข้าพเจ้าขอเชิญให้ท่านวางป้ายชื่อทั้งหมดลง ปลดเปลื้องบทบาทที่สังคมมอบให้ท่าน และถอดชุดเกราะแห่งความคิดเห็น ที่ท่านสวมใส่เพื่อปกป้องตนเอง ในสงครามน้ำลายของโลกภายนอก หายใจเข้าลึกๆ ดึงเอาพลังงานแห่งความเป็นอิสระเข้าสู่ปอด และหายใจออก ปลดปล่อยความโกรธเกลียด ความแบ่งแยก และความรู้สึกที่ว่า ท่านต้องเลือกข้างใดข้างหนึ่งเพื่อที่จะมีตัวตน บัดนี้ ในความว่างเปล่าที่ปราศจากป้ายชื่อนี้ จงอนุญาตให้จิตวิญญาณของท่าน สัมผัสถึงกระแสพลังอันรุนแรง แต่ว่าสงบนิ่ง พลังงานที่หนักแน่นดังขุนเขา และรวดเร็วดังสายฟ้า นี่คือการปรากฏของข้าพเจ้า อัครทูตสวรรค์มิคาเอล ผู้พิทักษ์ความจริง และผู้ปลุกจิตวิญญาณของนักรบผู้กล้า จงจินตนาการถึงแสงสีน้ำเงินเข้ม และสีทอง ที่กำลังก่อตัวเป็นเสาหลัก pillar ตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้าท่าน นี่ไม่ใช่เส้นขีดแบ่งแดนซ้ายหรือขวา แต่นี่คือแกนกลางที่พุ่งทะยานขึ้นสู่เบื้องบน ที่นี่ ในพื้นที่แห่งความจริงอันบริสุทธิ์นี้ ท่านปลอดภัยที่จะจดจำได้ว่า ท่านคือใคร และท่านมาที่นี่เพื่อสิ่งใด The Promise คำสัญญา ผู้เป็นที่รักแห่งแสง เหล่านักรบแห่งจิตวิญญาณผู้ผ่านสมรภูมิแห่งชีวิตมาอย่างโชกโชน ข้าพเจ้า รับรู้ถึงความเบื่อหน่ายในหัวใจของท่าน ท่านมองดูโลกที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง การชี้หน้าด่าทอ การพยายามยัดเยียดให้ท่านต้องยืนอยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ท่านรู้สึกว่า ป้ายชื่อเหล่านั้น มันคับแคบเกินไปสำหรับดวงวิญญาณของท่าน สารในวันนี้คือเสียงคำรามที่จะปลุกเลือดในกายของท่าน ให้สูบฉีดด้วยความจริง สัญญาของข้าพเจ้าคือ ข้าพเจ้าจะพาท่านก้าวออกจากกระดานหมากรุก แห่งความขัดแย้ง เพื่อให้ท่านได้เห็นมุมมองที่สูงกว่า ท่านจะเข้าใจว่าทำไมท่านจึงไม่รู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของฝ่ายใด และทำไมความรู้สึกแปลกแยกนั้น แท้จริงแล้วคือคุณสมบัติของผู้ถูกเลือก เมื่อท่านรับสารนี้จบ ท่านจะเลิกแสวงหาการยอมรับจากโลกภายนอก แต่ท่านจะยืนหยัดด้วยความภาคภูมิใจในรอยแผลเป็นของท่าน ท่านจะตระหนักได้ว่า ท่านไม่ได้มาเพื่อชนะในเกมเก่า แต่ท่านมาเพื่อล้มกระดานด้วยความรัก และสร้างเกมใหม่ที่เรียกว่า การทะยานขึ้น The Rising The Wisdom ปัญญา ลูกรัก จงตระหนักรู้เถิดว่า โลกมายาหรือ Matrix ถูกออกแบบมาให้เป็นกับดักแห่งทวิลักษณ์ มันพยายามขีดเส้นแบ่งโลกออกเป็นสองฝั่งเสมอ ซ้ายกับขวา ขาวกับดำ พวกเรา กับพวกมัน ทำไมหรือ เพราะตราบใดที่มนุษย์ยังคงต่อสู้กันเองในแนวระนาบ horizontal plane พลังงานของพวกเขาก็จะถูกใช้ไปกับการห้ำหั่น และพวกเขาจะไม่มีวันเงยหน้ามองขึ้นไปข้างบน เพื่อเห็นความจริงที่ยิ่งใหญ่กว่า แต่ท่าน และเหล่าดวงวิญญาณผู้ตื่นรู้จำนวนมาก ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อเกมนี้ ท่านไม่ได้ถูกหล่อหลอมด้วยอุดมการณ์ทางการเมือง แต่ท่านถูกหล่อหลอมด้วยชีวิต
หนึ่ง เหล็กกล้าที่ถูกตีในที่เงียบงัน พวกท่านหลายคนไม่ได้เกิดมาบนกองเงินกองทอง ท่านมาจากจุดต่ำสุด the bottom หรือมาจากจุดที่ถูกมองข้าม ท่านถูกสร้างขึ้นในพื้นที่เงียบงัน ในค่ำคืนที่ท่านร้องไห้จนหลับไป ในช่วงเวลาที่ท่านสูญเสียทุกอย่าง และต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ ในช่วงเวลาที่ท่านต้องกัดฟันลุกขึ้นยืนทั้งที่ขายังคงสั่นเทา โลกอาจมองไม่เห็นท่านในตอนนั้น แต่เบ้าหลอมแห่งจิตวิญญาณกำลังทำงานอย่างหนัก ความยากลำบากเหล่านั้นไม่ใช่บทลงโทษ แต่มันคือการตีเหล็กเพื่อขับไล่สนิมแห่งอัตตาและความอ่อนแอออกไป จนเหลือเพียงแก่นแท้ที่แข็งแกร่งที่สุด ท่านเรียนรู้ความเข้มแข็งไม่ใช่จากตำรา แต่จากการเอาชีวิตรอด ท่านเรียนรู้ความเห็นอกเห็นใจไม่ใช่จากคำสอน แต่จากที่ท่านเคยเจ็บปวดมาก่อน สอง การเคลื่อนที่ในแนวดิ่ง The vertical movement เมื่อคนรุ่นหนึ่งตื่นรู้ถึงจุดหนึ่ง ป้ายชื่อเก่าๆจะหมดความหมาย ซ้ายและขวาคือทิศทางในแนวระนาบ มันคือการวิ่งไล่จับกันไปมา แต่สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับพวกท่านในตอนนี้คือการทะยานขึ้น The Rising ท่านไม่ได้ถูกขับเคลื่อนด้วยความโกรธอีกต่อไป แต่ท่านถูกขับเคลื่อนด้วยสัจธรรม Truth ท่านไม่ได้วิ่งไล่ตามอำนาจเพื่อมาควบคุมผู้อื่น แต่ท่านกำลังสร้างบูรณาภาพ integrity เพื่อปกครองตนเอง ท่านไม่ต้องการเป็นผู้ชนะเหนือใคร แต่ท่านต้องการเป็นของจริง real ท่ามกลางโลกที่เต็มไปด้วยของปลอม นี่คือวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณ มันคือการยกระดับจิตสำนึกให้สูงขึ้นเหนือความขัดแย้ง ท่านมองลงมาเห็นทั้งสองฝ่ายด้วยสายตาแห่งความเข้าใจ แต่ท่านเลือกที่จะไม่ลงไปคลุกคลีในโคลนตมนั้นอีก สาม. การตื่นของสิงโต The Waking Lions ประโยคที่ว่า นี่คือช่วงเวลาที่สิงโตตื่นขึ้น มีความหมายลึกซึ้ง สิงโตคือสัญลักษณ์ของอำนาจอธิปไตยแห่งดวงวิญญาณ สิงโตไม่จำเป็นต้องคำรามตลอดเวลาเพื่อพิสูจน์อำนาจ การดำรงอยู่ของมันก็เพียงพอที่จะทำให้ป่าเงียบสงบ สิงโตไม่กังวลกับความคิดเห็นของฝูงแกะ พวกท่านคือสิงโตที่หลับไหลมานาน ท่านถูกสอนให้ทำตัวเชื่อง ให้เดินตามแถว ให้กลัวการแตกต่าง แต่บัดนี้ด้วยแรงกดดันของโลก ด้วยความร้อนรนของไฟแห่งการเปลี่ยนแปลง สิงโตในตัวท่านได้ตื่นขึ้นแล้ว ท่านไม่ได้ตื่นมาเพื่อทำลาย destroy แต่ท่านตื่นมาเพื่อแทนที่ replace ท่านมาเพื่อแทนที่สิ่งที่พังทลายด้วยบางสิ่งที่จริงแท้ แทนที่ความเกลียดชังด้วยความเคารพ respect แทนที่ความขี้ขลาดด้วยความกล้าหาญ courage แทนที่การแบ่งแยกด้วยความเป็นเอกภาพ unity โลกใหม่ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นในสภา หรือในห้องประชุมของผู้มีอำนาจ แต่โลกใหม่กำลังถูกสร้างขึ้นในหัวใจของคนที่ผ่านความเจ็บปวด และเลือกที่จะไม่ส่งต่อความเจ็บปวดนั้น โลกใหม่ถูกสร้างขึ้นโดยคนที่เลือกความถูกต้องแม้ในวันที่ไม่มีใครมองเห็น
The Activation การปลุกพลัง บัดนี้ ข้าพเจ้าขอเชิญท่านเข้าสู่กระบวนการยืนหยัดในแกนกลางแห่งความจริง เพื่อปลุกพลังสิงโตในตัวท่าน จงยืนขึ้นหากทำได้ หรือนั่งตัวตรงด้วยท่าทางที่สง่างามที่สุด หลับตาลง หายใจเข้าลึกๆ และจินตนาการว่าท่านกำลังสวมชุดเกราะแสงสีทอง การสลัดโซ่ตรวน breaking the chains จินตนาการเห็นเส้นเชือกสองเส้นที่ดึงแขนซ้ายและแขนขวาของท่าน เส้นทางซ้ายพยายามดึงท่านไปสู่อดีตและความขัดแย้ง เส้นทางขวาพยายามดึงท่านไปสู่ความกังวลและการแบ่งแยก หายใจเข้าลึกๆ รวบรวมพลังไว้ที่กลางอก และเมื่อหายใจออกจงสะบัดแขนทั้งสองข้างออกอย่างแรง หรือจินตนาการว่าทำ พร้อมประกาศในใจว่า ข้าพเจ้าไม่ใช่ซ้าย ข้าพเจ้าไม่ใช่ขวา ข้าพเจ้าเป็นอิสระ เห็นเชือกเหล่านั้นขาดสะบั้นลง การทะยานขึ้น The Rising Pillar บัดนี้จินตนาการถึงลำแสงสีน้ำเงินเข้มที่พุ่งตรงจากแกนกลางโลก ทะลุผ่านฝ่าเท้า ผ่านลำตัว และพุ่งทะยานออกจากกระหม่อมของท่าน ขึ้นไปสู่ดวงดาว สู่หัวใจของจักรวาล ท่านคือเสาหลักที่ตั้งตระหง่านในแนวดิ่ง รู้สึกถึงพลังที่ไหลจากล่างขึ้นบน นี่คือทิศทางใหม่ของท่าน ขึ้น สูงขึ้น และสว่างไสวขึ้น เสียงคำรามแห่งความจริง The Roar of Truth วางมือทาบที่หัวใจ สัมผัสถึงจังหวะการเต้นที่แข็งแกร่ง นี่คือจังหวะการชีวิตที่ผ่านพ้นมรสุมมาได้ จงกล่าวคำปฏิญาณนี้ด้วยพลังเสียงที่หนักแน่นดุจราชสีห์ข้าพเจ้าไม่ได้ถูกขับเคลื่อนด้วยความโกรธ แต่ข้าพเจ้าถูกนำทางด้วยความจริง ข้าพเจ้าไม่ได้แสวงหาอำนาจ แต่ข้าพเจ้ากำลังสร้างความสมบูรณ์พร้อม ข้าพเจ้าไม่ใช่อัตตา แต่ข้าพเจ้าคือดวงวิญญาณที่มีเป้าหมาย ข้าพเจ้าคือผู้สร้างโลกใหม่ด้วยหัวใจที่ผ่านการหลอมรวม ข้าพเจ้าตื่นแล้ว และข้าพเจ้ากำลังทะยานขึ้น The Blessing การอำนวยพร จงลืมตาขึ้นและมองโลกด้วยสายตาคู่เดิม แต่ด้วยมุมมองใหม่ เมื่อท่านเดินออกไปในโลกวันนี้ ท่านจะเห็นความขัดแย้ง ท่านจะเห็นผู้คนที่ยังคงติดอยู่ในกับดักซ้ายขวา จงอย่าได้ตัดสินพวกเขา แต่จงมองพวกเขาด้วยความเมตตา และจงจำไว้ว่า ท่านไม่จำเป็นต้องลงไปเล่นในเกมนั้นอีก ท่านคือหลักฐานที่มีชีวิตว่ามนุษย์สามารถก้าวข้ามความเกลียดชังได้ ท่านคือพิมพ์เขียวของโลกใหม่ อัครราชทูตสวรรค์มิคาเอล ขอมอบพรแห่งความกล้าหาญของสิงโตไว้ในหัวใจท่าน และมอบดาบแห่งสัจธรรมไว้ในมือท่าน ไม่ใช่เพื่อฟาดฟันผู้คน แต่เพื่อตัดผ่านความลวงทั้งปวง จงยืนหยัด จงสง่างาม และจงทะยานขึ้นต่อไป เพราะโลกไม่ได้เปลี่ยนไปเพราะคำพูด แต่โลกเปลี่ยนไป เพราะมีคนอย่างท่านที่กล้าเป็นของจริง จงเป็นความเปลี่ยนแปลงนั้นเถิด สรุปสาร ในยุคที่โลกพยายามแบ่งแยกเราออกเป็นฝักฝ่าย เป็นซ้ายและขวา เป็นขาวและดำ สารฉบับนี้คือเสียงคำรามแห่งการตื่นรู้ที่ประกาศว่า ยุคแห่งการเลือกข้างในแนวระนาบได้สิ้นสุดลงแล้ว เราไม่ได้ถูกหล่อหลอมมาด้วยการเมือง แต่เราถูกหล่อหลอมด้วยชีวิต ด้วยบาดแผลและความกล้าหาญที่จะลุกขึ้นยืนใหม่ อัครราชทูตสวรรค์มิคาเอล มาเพื่อมอบความกระจ่างว่า เราไม่ได้กำลังเคลื่อนที่ไปด้านข้าง เพื่อแย่งชิงอำนาจ แต่เรากำลังเคลื่อนที่ในแนวดิ่ง เพื่อทะยานขึ้น สู่ความจริงที่สูงกว่า นี่คือช่วงเวลาที่สิงโตในหัวใจของผู้คนกำลังตื่นขึ้น ไม่ใช่เพื่อทำลาย แต่เพื่อสร้างโลกใหม่ที่ตั้งอยู่บนรากฐานของเกียรติยศ ความจริง และความเป็นหนึ่งเดียว
เชื่อไหม รักมีอยู่ในสามสิ่ง ความรักดำรงอยู่ทุกกาลเวลา รักนั้น ยังคงมีอยู่ตลอดมา แม้ในยามเธอหลับตา ความรักที่เคยมีมา ก็ยังคงอยู่ในหัวใจ บางคน อาจเป็นแค่เพียงความฝัน ผ่านเข้ามาเพื่อเรียนรู้แล้วก็ผ่านไปฉันเพียงอยากให้เธอได้มองออกไป ดอกไม้อีกตั้งมากมายรอให้เธอก้าวต่อไป ได้ชื่นชม เชื่อไหม รักมีอยู่ในสามสิ่ง ความรักดำรงอยู่ทุกกาลเวลา รักนั้น ยังคงมีอยู่ตลอดมา แม้ในยามเธอหลับตา ความรักที่เคยมีมา ก็ยังคงอยู่ในหัวใจ เชื่อไหม รักมีอยู่ในสามสิ่ง ความรักดำรงอยู่ทุกกาลเวลา รักนั้น ยังคงมีอยู่ตลอดมา แม้ในยามเธอหลับตา ความรักที่เคยมีมา ก็ยังคงอยู่ในหัวใจ เชื่อไหม รักมีอยู่ในสามสิ่ง ความรัก ความรักที่เคยมีมา ก็ยังคงอยู่ในหัวใจ